The destination.
สวัสดี 你好 ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับจุดประทับใจทั่วเมืองไทยของเหล่าคนดังจากหลากหลายวงการค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์ 10 โมงนิด ๆ ทางสถานีข่าว 24 ชั่วโมง TNN 24 ค่ะ วันนี้มาในบรรยากาศแบบจีนมาก ๆ เลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ เห็นด้านหลังไม่ต้องเดาเลย ที่นี่คือไชน่าทาวน์หรือว่าเยาวราชค่ะ ที่นุ้ยพาคุณผู้ชมมาที่นี่นะคะ ก็เพราะว่า guest คนพิเศษของเรานัดให้มาเจอที่เยาวราชค่ะ เพราะเยาวราชเป็นจุดประทับใจที่ปลายทางของเขา แต่ว่าเขาจะเป็นใครนุ้ยยังไม่บอกตอนนี้ค่ะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลานัด เอาเป็นว่าเดี๋ยวตามหมวยนุ้ยไปเดินเล่นเยาวราชก่อนนะคะ สัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเยาวราชซึ่งอยู่ตรงวงเวียนโอเดียนก็คือนี่เลยค่ะ ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา สำหรับซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของไชน่าทาวน์แห่งนี้นะคะ ได้รับการออกแบบโดยช่างชำนาญการชาวจีนค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมากทั้งทางสถาปัตยกรรมและประติมากรรม แล้วก็ยังมีความหมายมงคลอีกด้วยนะคะ ลองสังเกตที่บนยอดหลังคาซุ้มค่ะ จะเห็นว่ามีมังกรสองตัว ชูสัญลักษณ์นะคะ พระราชพิธี เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ยังมีทองคำหนัก 99 บาท ที่หุ้มตราภปรเอาไว้ค่ะ นั่นก็มีความหมายนะคะว่าชาวไทยเชื้อสายจีนนั้นเคารพเทิดทูนองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้เหนือเกล้าค่ะ ตรงซุ้มประตูที่นุ้ยยืนอยู่นี้นะคะ ถือว่าเป็นจุดรับพลังจักรวาลทั้งจากสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วก็พื้นพิภพพื้นดินด้วยนะคะ มองขึ้นไปด้านบนเพดานค่ะ จะเห็นคำว่าเทียนนะคะ จารึกไว้ ซึ่งในภาษาจีนเนี่ยมีความหมายถึงสวรรค์หรือว่าฟ้าค่ะ และด้านมุมทั้ง 4 นะคะ มีรูปค้างคาว หรือว่าฟู่ ซึ่งพ้องเสียงนะคะ ในภาษาจีนเนี่ยหมายถึงโชคลาภค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ จารึกคำว่าตี้หมายถึงพื้นดินหรือว่าพื้นพิภพและมุมทั้ง 4 ด้าน ก็เป็นรูปต้นไผ่หรือว่าเต็กในภาษาแต้จิ๋วที่มีความหมายถึงคุณธรรมค่ะ เพราะฉะนั้นยืนตรงนี้นะคะ ถือว่าเราจะได้รับพลังจักรวาลทั้งจากสวรรค์แล้วก็พื้นพิภพด้วยค่ะ ส่วนวิธีสักการะนะคะก็คือเราจะเหยียบบริเวณแผ่นทองเหลืองตรงนี้ แล้วก็ไหว้ให้ครบทั้ง 4 ทิศค่ะ รวมถึงต้องรำลึกถึงคุณงามความดีที่จะกระทำด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีที่เราจะได้รับพลังจากจักรวาลทั้งจากสวรรค์แล้วก็พื้นพิภพแล้วก็จะได้รับโชควาสนาจากซุ้มประตูแห่งนี้ด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนุ้ยขอสักการะเพื่อรับพลังก่อนนะคะ
不停斗嘴的夏天，不知不觉又结束。爱听暴风很舒服，像你说话的温度。见面小礼物，内容丰富，我开心。
และเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ 80 พรรษา ทางรัฐบาลจีนก็ได้มอบของขวัญอันล้ำค่าและเป็นมงคลให้กับรัฐบาลไทยค่ะ ซึ่งก็คือสิงโตหยกขาวแกะสลัก 1 คู่ค่ะ และที่เห็นสิงโตอยู่ตรงนี้นะคะ สังเกตให้ดีค่ะ จะเห็นว่าสิงโตเนี่ยเหยียบลูกบอลอยู่ นี่ก็คือสิงโตตัวผู้ค่ะ เดี๋ยวไปดูสิงโตตัวเมียกันบ้าง และนี่ก็คือสิงโตเพศเมียนะคะ เพราะว่าจะเห็นว่านี่เลยค่ะ สิงโตเพศเมียเนี่ยจะเหยียบลูกสิงโตอยู่นะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมาขอพรค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าจะเป็นการให้โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาค่ะ
Curse has got a name. Makes you lie awake all through the night.
รับพลังและสิริมงคลใส่ตัวแล้ว น้องนุ้ยก็ออกเดินเล่นไปตามถนนสายมังกรแห่งนี้ เพื่อไปตามหา Guest Destination ของเราในวันนี้ค่ะ
มาถึงแล้วนะคะที่ร้านลอเยาวราชค่ะนี่เลย ซึ่งเกสคนพิเศษของเราเนี่ยนัดนุ้ยไว้ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปพบเขากันเลยนะคะ ตามมาค่ะ